สำหรับวันนี้หลายคนอาจจะมานั่งดูตั้งแต่ตอนนี้อยากจะรู้แล้วว่าแล้วถ้าเกิดผมจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจจริงผมต้องเริ่มต้นยังไงนะครับการเริ่มต้นธุรกิจของ อินดีม กรุ๊ปอันดับแรกเลยนะครับจะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งพี่เองจะต้องมีอายุ 18 ปีแล้วจะสามารถสมัครกี่รหัสก็ได้กี่กระเป๋าก็ได้อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของเราแต่ว่าช่องทางในการบรรยายนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับปกติการสมัครสมาชิกเนี่ย1รหัสจะมีค่าสมัครอยู่ที่350 บาทแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นโปรโมชั่นฟรีให้อยู่เลยนะครับแต่เมื่อมีอายุครบ1ปีเมื่อไหร่จะต้องรีบต่ออายุ300 บาททันทีนะครับกรณีการต่ออายุแต่ละคนจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างง่ายๆนะวันนี้วันที่3มีนาคมปี2565สมัครวันนี้เสร็จปั๊บปีหน้าไม่เกินวันที่3มีนาปี2566จะต้องทำการรีบต่ออายุทันทีถ้าเกิดไม่ต่ออายุรหัสนั้นจะถูกระงับทันทีครับนั่นแปลว่าท่านเองก็ต้องไปสมัครใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าต้องระวังไว้ให้ดีในการเข้าระบบทุกครั้งก่อนมันจะหมดอายุ1เดือนล่วงหน้าจะมีการแจ้งเตือนในระบบทุกครั้งในการเข้าระบบว่ารีบต่ออายุนะพี่รีบต่ออายุนะครับมันจะแจ้งตรงนี้ตลอดจากนั้นก็ต้องรีบเข้าระบบแล้วก็ต่ออายุให้เรียบร้อยซะ1ปี300 บาททุกการเข้ามาและการต่ออายุทุกครั้งนะครับเราจะได้ประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตในวงเงิน 100,000 บาทแถมให้ฟรีๆเลยนะครับทุกปีเลยแถมให้จากบริษัท JP ประกันภัยจำกัดนะครับเอกสารหลักฐานในการทำประกันทั้งหมดหรือว่าอะไรก็ตามที่พี่อยากรู้ว่ามันเป็นเงื่อนไขไงจะอยู่ในระบบตรงคำว่าดาวน์โหลดจะมีเอกสารทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดปริ้นมาอ่านได้เลยนะครับส่วนการเข้ามาทำในวันนี้การจะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมกรุ๊ปวันนี้ง่ายๆเลยนะครับเรื่องง่ายๆแบบว่าซื้อสินค้าแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นั่นเองครับซื้อสินค้าแล้วสามารถสร้างรายได้ได้แต่การซื้อสินค้าของเราก็จะมีการลงทุนในการซื้อที่แตกต่างกันไปเราเรียกว่าไซส์ธุรกิจนั่นเองครับปัจจุบันนี้การเปิดเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยทำไมมันไม่ออกอ่ะ ทานหมดหรือเปล่า อ่ะไปต่อนะพี่ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันการประเภทธุรกิจของเราที่เรามีการให้เลือกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ไซส์ที่ท่านมองเห็นตามรูปนี้เลยไซส์แรกคือไซส์ SP นะครับไซส์ที่2คือไซส์ SPF นะครับไซส์3คือ LP ไซส์ที่4คือ LPF นะครับ4ไซส์แน่นอนก็จะมีข้อแตกต่างกันและมีการรับคุณสมบัติแตกต่างกันแน่นอนมาดูไซส์แรกกันดีกว่านะครับไซส์แรกเนี่ยเรียกว่า SP หรือเรียกว่า S Premium นั่นเองครับถือว่าเป็นไซส์เล็กสุดเลยนะราคาจะอยู่ที่ 3,350 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีคะแนนอยู่ในชุดของเขาคือ500คะแนนผู้แนะนำจะได้300บาทไซส์นี้ได้ประมาณนี้สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันนะครับไซส์เนี้จะสร้างรายได้ได้น้อยที่สุดละก็คือ 5,200 บาทต่อวันเท่านั้นเองนะครับก็เอาง่ายๆก็ได้สินค้าไปแล้วแต่ก็สามารถสร้างรายได้ร่วมด้วยนะครับไซส์ต่อมาเนี่ยเรียกว่าไซส์ S Premium นะเหมือนกันนะครับไซส์ SP เหมือนกันไซส์ S Premium เหมือนกันแต่ไซส์ S Premium นี้ราคามันจะขยับขึ้นมา1ก็คือราคาจะขยับขึ้นมา 11,990 บาท ไซส์เนี้ยจะมีคุณสมบัติใครก็ตามที่ลงไซส์นี้พี่จะได้รับ Ant Token ถึง 200 เหรียญเห็นไหมว่า Ant Token มาจากอะไร พี่จะได้รับ Ant Token แถมไปเลยนะครับ 200 เหรียญครับ ส่วนผู้แนะนำจะได้ 50 เหรียญแต่กรณีที่ใครก็ตามเป็นผู้แนะนำต้องเป็น LPF เท่านั้นถึงจะสามารถรับเหรียญได้นะครับ ถ้าท่านไม่เป็น LPF ท่านจะไม่สามารถรับเหรียญได้ และก็ผู้แนะนำก็ยังสามารถรับค่าแนะนำได้อีก 300 บาทด้วยนะครับ อันนี้คือไซส์ที่ 2 นะ ไซส์นี้ก็ยังสามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันเช่นกันนะครับ ไซส์ต่อมานะครับเป็นไซส์ S Premium Future ขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สินค้าก็เพิ่มตามนะครับ ได้ขึ้นมาอีก 3 ชิ้นนะครับ ไซส์นี้ราคาจะอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ใครก็ตามสมัครไซส์นี้จะได้รับเหรียญ Ant Token ถึง 1,000 โทเค็นเลยนะครับ ได้ 1,000 เหรียญเลย แถมให้ไปเลยนะครับ ผู้แนะนำนะครับก็จะได้ 100 เหมือนกัน แต่พึงประสงค์ว่าใครก็ตามที่เป็นผู้แนะนำอย่าลืมว่าท่านจะต้องเป็น LPF เท่านั้น ท่านถึงจะได้รับเหรียญจากการแนะนำนะครับ และผู้แนะนำก็ยังได้รับเงินค่าแนะนำอีก 1,500 บาทด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือไซส์ที่ขยับขึ้นมา และไซส์ต่อมาเนี่ยก็เป็น L Premium Future เหมือนกัน อยู่ในชุดเดียวกันนะ มีราคาอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับ ใครก็ตามสมัครไซส์นี้จะได้สินค้าไปแล้วเหมือนกัน แต่จะได้ Ant Token ถึง 3,000 โทเค็นนะครับ แถมให้ผู้แนะนำได้ 300 เหรียญครับ นี่ แล้วก็ผู้แนะนำก็ยังได้ค่าแนะนำอีก 2,000 บาทด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือขยับขึ้นมาแล้วก็สามารถรับเหรียญได้เช่นกันนะครับ และไซส์ต่อมาคือไซส์ L Premium นะครับ L Premium ก็สามารถสร้างรายได้วันละไม่เกิน 40,000 บาท แต่เมื่อกี้ไซส์เมื่อกี้ SPF นะครับ สามารถสร้างรายได้สูงสุดไม่เกิน 5,200 เหมือนเดิมนะ ไซส์นี้เป็นต้นไปสร้างรายได้ไม่เกินวันละ 40,000 บาท มีคะแนนอยู่ที่ 5,000 ผู้แนะนำได้ 3,000 บาทนะครับ ไซส์นี้ก็ได้แค่นี้ ส่วนไซส์ใหญ่สุดของเรา big ใหญ่แล้วนะ เรียกว่า LPF นั่นเองครับ LPF ของเรามีด้วยกันหลายชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 ราคา 39,990 บาท ใครก็ตามที่สมัครไซส์เนี้ยคุณจะได้รับ Ant Token ถึง 10,000 เหรียญเลยนะครับ ก็แปลว่าได้รับ 10,000 เหรียญเลย ส่วนผู้แนะนำได้ 1,000 เหรียญครับ แต่ผู้แนะนำจะต้องเป็น LPF เท่านั้น ถ้าไม่เป็น LPF ไม่สามารถรับเหรียญ Ant Token ได้นะครับ คือไม่ได้เป็นก็ต้องรีบอัพซะ และยังไม่พอผู้แนะนำก็ยังสามารถรับค่าแนะนำได้อีก 5,000 บาทนะครับ และไซส์นี้ก็สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อวันนะครับ ไซส์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น L Premium Future เหมือนเดิมนะครับ หรือ LPF เหมือนเดิม แต่ราคาจะขยับขึ้นมาถึง 49,990 บาท ได้สินค้าเต็มนี้เลยนะครับ หลายหลายอย่างมากเป็น 10 กระปุกเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารเสริมเป็น day cream night cream อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ยังสามารถรับ Ant Token ถึง 15,000 เหรียญครับ ผู้แนะนำนะครับจะได้รับ 2,000 เหรียญครับ ส่วนใครก็ตามที่เป็นผู้แนะนำก็อย่างที่บอกเนาะต้องเป็น LPF เท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดลืมไปว่าเราไม่ได้เป็น LPF เป็นแนะนำ LPF มาแล้วเราไม่ได้เหรียญเนี่ย เดี๋ยวจะไปบอกน้องแอดมินทำไมไม่ได้เหรียญนะครับ เงื่อนไขเขาระบุว่าเราจะต้องเป็น LPF เท่านั้นที่เราจะสามารถรับเหรียญจากการแนะนำได้นะครับ ผู้แนะนำจะได้ 6,000 บาทนะครับ และก็ยังสามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทได้เช่นกันครับ ไซส์ big ใหญ่สุดของเราเลยนะครับ เรียกว่า LPF VIP มูลค่า 100,000 บาท ผู้ที่ลงสมัครไซส์นี้ หรือเริ่มต้นจากการทำไซส์เนี้ยแพ็คเนี้ยจะได้รับ Ant Token ถึง 75,000 เหรียญนะครับ ผู้แนะนำได้ 5,000 และยังไม่พอผู้แนะนำยังสามารถรับเงินค่าแนะนำถึง 14,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น big ใหญ่สุด สามารถสร้างรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ 40,000 บาทต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของแพ็คสินค้าที่เราลงทุนไปเราก็จะได้รับเหรียญแอนไปด้วย อันนี้คือช่องทางที่1นะ ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าผมจะรับแอนทางไหนก็รับแอนทางนี้ครับ เมื่อสมัครแล้วก็ได้รับแอนไป และถ้าเกิดคนเก่าล่ะไม่สมัครแล้วทำไง ก็ได้รับแอนจากการแนะนำนั่นเองครับ นี่ไง แปลว่าคนเก่าสามารถสะสมเหรียญได้โดยการขยัน และสามารถสร้างองค์กรตัวเองลงไป ก็จะรับแอนไปฟรีๆเหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเช่นกัน ผลประโยชน์ทางธุรกิจต่างๆนะครับสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาแล้วเนี่ยมาดูกันนะครับ ใครก็ตามที่ลงไซส์ SP เนี่ยรับรายได้สูงสุดไม่เกิน 5,200 บาทต่อวัน จะมีรายได้มากน้อยขนาดไหน คือมากกว่า 5,200 ก็จ่าย 5,200 นั่นแปลว่าอนาคตก็ต้อง up แต่ว่ามันเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นไซส์ SP แล้วไปแนะนำไซส์อะไรก็ตามที่มันมีแอนแนะนำมาด้วยเนี่ยก็จะไม่ได้รับนะครับ ส่วนไซส์ SPF ก็สามารถรับรายได้ไม่เกิน 5,200 เหมือนกัน แต่ก็เสียเปรียบอยู่ดี ถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนจะลงไซส์อะไรก็ตามที่ได้เหรียญแอนมาในฐานะเราเป็นผู้แนะนำเนี่ยเราก็ไม่ได้รับเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเสียเปรียบจริงๆนะ คือผมเองแต่ก็ไม่ว่าจะเริ่มลงตั้งแต่ตอนนี้ไปก็ได้แล้วค่อยๆ up แต่ต้องรีบ up นะครับ เพราะว่ามันก็เสียประโยชน์หลายอย่างด้วยกัน ส่วน LP เนี่ยรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทครับ ส่วน LPF ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ สามารถรับแอนก็ได้เยอะตามไซส์ไป และก็สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อวันด้วย อันนี้ก็อยู่ที่ว่าพี่ๆสนใจไซส์อะไร ก็ลงทุนแล้วก็ได้สินค้ากลับไป และได้สร้างธุรกิจอีกได้แอนฟรีด้วยนะครับ หลายอย่างด้วยกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับใครก็ตามลงไซส์อะไรไม่ว่ากันละ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นเรื่องราวของการสร้างรายได้ ซึ่งการสร้างรายได้ของเราเนี่ยเรียกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ ซึ่งช่องทางการสร้างรายได้ของเรามีด้วยกันหลายช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 เรียกว่า bonus cycle บวกค่าแนะนำคำนวณเป็นรายวันนะครับ ใช้แผนการตลาดที่เรียกว่า binary มาคำนวณ binary คือสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ แต่ติดตัวได้ซ้ายหรือขวาเท่านั้นเองนะครับ คนที่ 3 ต้องโยนลงมาข้างล่างนะครับ สมมติว่าวันนี้วันแรกเลยเราตัดสินใจเฮ้ยวันนี้เราเข้ามาดูแล้วเราอยากจะเป็น LPF อ่ะเพราะว่ามันได้อะไรเยอะและสิทธิประโยชน์ในการแนะนำเนี่ยก็ได้แอนด้วยแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียเปรียบตัวเองนะเป็น LPF ดีที่สุดเลยเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเผลอลืมไปไปแนะนำคนที่มีแอนเนี่ยเราไม่ได้แอนเราก็จะรู้สึกเสียความรู้สึกตัวเองเนาะเมื่อเราศึกษาข้อมูลลงข้อมูลลงไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำโอกาสแบบนี้ไปให้กับเพื่อนเรา เพื่อเรา อาจจะมาสมัครเป็น LP นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปลงซ้ายหรือได้ขวาก็ได้แต่เราเอาเพื่อนเราคนนี้ไปลงด้านซ้ายคะแนนก็จะวิ่งขึ้นด้านซ้ายเรา 5,000 คะแนนครับแล้วเราไปแนะนำมาอีกคนหนึ่งเป็นไซส์ SP นะครับซึ่งคะแนนก็จะวิ่งขึ้นหาเรา 500 คะแนนแบบนี้ครับสมมติว่าวันที่ 1 มันเกิดขึ้นมาแล้วก็หมดเวลาคือเที่ยงคืนเป๊ะเลยเวลาถึงเที่ยงคืนเนี่ยระบบ AI ของเราก็จะเกิดการคำนวณรายได้ cycle ขึ้นมาครับซึ่งการคำนวณรายได้ cycle ก็คือการคำนวณรายได้ cycle คือเอาคะแนนที่มันเท่ากันซ้ายและขวามาคูณ 80% ก็จะกลายเป็นตัวเงินให้กับเราเหมือนกับรูปเลยครับด้านซ้ายคือ 5,000 ด้านขวาคือ 500 เมื่อคือดูแล้ว 5,000 กับ 500 ก็คือ 500 นั่นแหละที่มันเท่ากันนะครับก็จะเอา 500 PV มาคูณ 80% เท่ากับ 400 บาท 400 บาทนี้เรียกว่ารายได้ cycle แต่ก็ยังไม่จบนะเราจะมีรายได้วันนี้เนี่ยก็คือมีรายได้ cycle 400 แล้วมีค่าแนะนำ LP 3,000 มีค่าแนะนำไซส์ SP อีก 300 รวมแล้วเราจะมีรายได้ทั้งหมด 3,700 ครับซึ่งรายได้ 3,700 นี้คือวันนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยพอได้รายได้ตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเก็บรายได้ของเราเก็บไว้ในระบบแล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเราตามรอบบัญชีคือทุกวันศุกร์นั่นเองครับคะแนนที่เกิดการ balance แล้วก็จะถูกตัดทิ้งไปส่วนคะแนนที่มันไม่ balance กันก็จะเก็บให้อยู่เมื่อกี้ด้านซ้ายมี 5,000 ด้านขวามี 500 balance กัน 500 ตัด 500 ออกยังเหลือ 4,500 4,500 เก็บไว้คำนวณในวันต่อไปครับนี่เห็นไหมยุติธรรมมากเลยนะวันต่อมาครับวันที่ 2 เพื่อนของเรา LP เนี่ยไปแนะนำเพื่อนของเขามาเป็น LP แล้วก็เป็น LPF ครับคะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้เลยเขาจะมีฝั่งละ 5,000 ด้านซ้ายขวาของเขาแต่ซ้ายขวาของเขารวมกันก็คือซ้ายของเราทั้งหมดก็จะวิ่งขึ้นหาเราด้านซ้ายทั้งหมดเลย 10,000 PV ครับเรามีอันเก่าอยู่ 4,500 มีอันใหม่มาอีก 10,000 เนี่ยก็เป็น 14,500 PV ละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยด้านขวาของเราบ้างแนะนำมา LP กับ LPF แบบนี้คะแนนก็จะวิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับคะแนนก็จะขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหม LP ก็จะขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมขึ้นมา 10,000 เหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นลักษณะวันที่ 2 แบบนี้เกิดการคำนวณรายได้เนี่ยจะออกมารูปแบบไหนดูนะครับตัวเราจะมีรายได้เท่ากับ 8,000 บาทนะครับส่วน ข้างซ้ายเราที่เป็น LP เพื่อนของเราจะมีรายได้ถึง 12,000 เลยของเรา 8,000 มาจากรายได้ cycle คือ 10,000 คูณ 80% นะครับอันนี้อาจจะไม่มีอะไรเขียนให้นะไม่เป็นไรนะครับส่วนเพื่อนของเรานะครับมีรายได้ถึง 12,000 มาจากรายได้ cycle 4,000 นะครับก็คือ 5,000 คูณ 80% เท่ากับ 4,000 แล้วก็จะมีค่าแนะนำ LP 3,000 ค่าแนะนำ LPF อีก 5,000 นะครับรวมแล้วเป็น 12,000 เลยส่วนใครก็ตามที่ดูนะด้านขวาเนี่ยเป็นไซส์ SP เนี่ยมีรายได้ 12,000 เหมือนกันเลยนะมีรายได้ 12,000 แต่เนื่องจากว่าตัวเองอ่ะเป็นไซส์ SP ไง รายได้ 12,000 ตัวนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ 5,200 เองนะครับจะได้ 12,000 ก็จ่าย 5,200 เพราะเนื่องจากว่าตัวเราเองเป็นไซส์ SP ก็จะเสียเปรียบอยู่แล้วดังนั้นลักษณะวิธีการก็คือต้องทำยังไงก็ได้รีบ up size ตัวเองซะถ้าอย่างนั้นรายได้ก็จะล้นแบบนี้ทุกวันเลยเนื่องจากเราเริ่มมีใต้ละองค์กรคะแนนมันจะดันหมดเลยดังนั้นรายได้ข้อนี้เรียกว่ารายได้ข้อที่ 1 เป็นรายได้โบนัสบวกค่าแนะนำเป็นคำนวณกันทุกวันเลยนะครับแต่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของเราทุกวันศุกร์ตามรอบบัญชีนั่นเอง ดังนั้นเรารู้เลยว่าถ้าเกิดเรามีใต้ล่างองค์กรซ้ายสัก100คนขวาสัก100คนเนี่ยก็แปลว่าโอ้โหคะแนนมันจะวิ่งขึ้นมหาศาลเลยใช่ไหมอันนี้พี่ๆน่าจะมองออกนะครับนี่คือรายได้แค่ข้อที่1นะครับรายได้ข้อที่2เรียกว่าโบนัส All Sales Sponsor ก็คือยอดขายของบริษัทนั่นเองครับรายได้โบนัส All Sales Sponsor เนี่ยก็คือกรณีที่บริษัทมียอดขายในเดือนมีนาคมเนี่ยสมมติว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่ก็ตามบริษัทก็จะนำยอดขายเนี่ยมาคูณอันดับแรกเลยคือ 2% นะครับแล้วเอา 2% เนี่ยมาแบ่งให้กับคนที่เป็นไซส์ SP หรือไซส์ SPF นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าไซส์เนี้ยจะต้องแนะนำคนมาอย่างน้อย4คนซึ่งจะแนะนำไซส์อะไรก็ได้นำไปไว้ด้านซ้าย2คนขวา2คนก็จะมีโอกาสในการรับ all sale ข้อนี้ 2% ไปด้วยนะครับดังนั้นแปลว่า อยากได้ all sale เดือนไหนก็ต้องทำคุณสมบัติอย่างน้อยแนะนำมา4คนสำหรับคนที่เป็นไซส์ SP และไซส์ SPF นะครับส่วนใครก็ตามที่เป็น LP กับ LPF นะครับแนะนำเพียงแค่2คนพอไซส์อะไรก็ได้ไว้ด้านซ้าย1คนขวา1คนแบบนี้ท่านจะได้รับ all sale ถึง 5% รายได้ข้อนี้เราคำนวณกันเป็นรายเดือนและมีการโอนเงินเข้าบัญชีของเราในศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปนี่คือรายได้ข้อที่2นะครับรายได้ข้อที่3เป็นรายได้โบนัสซื้อซ้ำ20ชั้น รายได้ข้อนี้สมมุติว่าดูให้ดีครับคำว่าโบนัสซื้อซ้ำคือรายได้แน่นอนไม่ต้องกลัวก็คือเอาง่ายๆตามภาษาเขาเรียกว่าการรักษายอดหรือการซื้อซ้ำนั่นเองครับดังนั้นกรณีที่ใครก็ตามมาสมัครในเดือนมีนาคมสมมติว่าสมัครวันนี้เลยนะมีนาคมยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเมษาไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับไปเริ่มซื้อจริงๆคือเดือนพฤษภาเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไซส์อะไรไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนมาเหมือนกันหมดเลยเริ่มอันดับแรกเลยคือเริ่มต้นคือการซื้อตั้งแต่200 PV ไปต้นไปกรณีเมื่อถึงสิทธิ์ในการซื้อซ้ำจะต้องซื้อ200 PV ขั้นต่ำไปต้นไปกรณีเมื่อเราซื้อ200 PV เอา200 PV เป็นตัวเกณฑ์นะครับราคาไม่เกี่ยวแต่ถ้าเกิดจะถามว่าราคาขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ราคาขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,250 บาทหรือประมาณนี้แหละครับเมื่อท่านซื้อสินค้า200 PV 1ท่านจะได้สินค้ากลับไปครับ 2ท่านจะได้ตัว Ant Token แถมไปด้วยนี่เดี๋ยวเมนูก็จะขึ้นมาให้นะครับ200 PV ก็สามารถเก็บสะสม Ant ไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับและยังไม่พอท่านยังสามารถรับรายได้ของคนใต้ร่างองค์กรกรณีที่ท่านเริ่มมีองค์กรใต้ร่างเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ซ้ายด้านเดียวก็ได้อยู่ขวาด้านเดียวเนี่ยท่านก็สามารถรับคนละ20 บาทไม่ว่าเขาจะซื้อคนเท่าไหร่ก็ตามก็แปลว่าได้ทั้งสินค้าได้ทั้งแอนและก็ได้รายได้ของคนใต้ร่างองค์กรคนละ20 บาทกรณีที่เขาซื้อสินค้าด้วยนะอันนี้คือข้อที่1หมายความว่าเงื่อนไขที่1คือ200 PV ขั้นต่ำแล้วทีนี้มันจะมี600 PV เพิ่มขึ้นมาครับกรณี600 PV บริษัทบังคับไหมไม่บังคับนะ600 PV ไม่บังคับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวท่านเองท่านจะซื้อ200เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่กรณีถ้าเกิดท่านเข้าใจท่านจะขยับตัวเองมาซื้อ600 PV ทันที กรณีที่เราซื้อ 600 PV การซื้อสินค้าอาจจะประมาณ 3,000 กว่าบาท ได้สินค้าไป และได้ Ant Token มากกว่า 200 PV แน่นอน แน่จะประมาณ 5 เท่าหรืออะไรกี่เท่าไม่รู้แหละ คือได้ Ant เพิ่มขึ้นนะครับ ได้ Ant เพิ่มขึ้นนะครับ และยังไม่พอนะครับ ยังสามารถที่จะสร้างรายได้จากคนใต้ล่างองค์กรหมายว่า ถ้าเกิดคนใต้ล่างองค์กรของท่านเขาซื้อ 200 ท่านจะได้ 40 บาท ถ้าเขาซื้อ 600 กับ 1,000 ท่านจะได้คนละ 60 บาท นั่นแปลว่ากรณีที่เราซื้อสินค้า 3,000 เราได้สินค้าเพิ่มขึ้น ได้แอนเพิ่มขึ้น และก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นจำนวนองค์กรมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องขยับตามใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายคือ 1,000 PV 1,000 PV เนี่ยก็ซื้อสินค้าประมาณ 5,000 ถึง 6,000 7,000 ก็แล้วแต่ เอาคะแนนเป็นหลัก ได้สินค้าเพิ่มขึ้น ได้แอนเพิ่มขึ้น และต้องบอกว่าเพิ่มเยอะมากเลยนะไอ้ 1,000 นี่ต้องเพิ่มเยอะมากเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ ใครก็ตามเนี่ยที่เขาอยู่ใต้ล่างเขาซื้อสินค้า 200 PV ท่านจะได้ 40 บาท เขาซื้อ 600 กับ 1,000 ท่านจะได้คนละ 100 บาทครับ รายได้ข้อนี้คำนวณเป็นรายเดือน แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของเราในศุกร์ที่ 2 ของเดือนถัดไปเช่นกัน ดังนั้นแปลว่าการที่เราจะได้แอนมามีทั้งหมด 3 วิธีเนาะ วิธีที่1นะครับ สมัครสมาชิกนั่นเอง แปลว่าคนเก่าก็สามารถสมัครเปิดไซต์ใหม่ได้ ก็จะได้แอนไป แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้อีกเพิ่มอีก1กระเป๋า 2 กระเป๋า 3 กระเป๋าก็แล้วแต่พี่ว่าพี่จะเปิดกี่กระเป๋า วิธีที่2คือกรณีที่เราไม่สามารถเปิดใหม่ได้เนื่องจากเราไม่มีทุนพอ เราก็สามารถขยายองค์กรลงไป ก็คือแนะนำคนลงไปเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่รู้จากอินดีมได้เข้ามาร่วมกัน ท่านจะได้แอนมาจากการแนะนำครับ นี่ไม่ต้องใช้เงินอย่างเดียวก็ได้นะ มาจากการขยายและยังไม่พอท่านจะมีโอกาสในการรับรายได้ตามแผนรายได้ของเรามหาศาลเลยนะครับ และวิธีที่3ก็คือการซื้อสินค้าซ้ำนะครับ ท่านเองก็สามารถสะสมแอนไปได้ด้วยปกติเลย นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวโปรโมชั่นต่างๆที่บริษัทอาจจะจัดเป็นรอบๆไป เช่นชิงรางวัลชิงแอนอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือ 3 ขั้นตอน basic ที่สมาชิกอินดีมทุกคนสามารถรับแอนได้ด้วยตัวเองครับ นี่อันนี้ก็เข้าใจกันเนาะว่าแอนจะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูรายได้ผลประโยชน์ข้อที่ 4 กันนะครับโบนัส all sale ซื้อซ้ำ 5% หมายความว่ากรณีที่มีสมาชิกเนี่ยซื้อซ้ำกันเป็นจำนวนมากแน่นอน ผมว่าหลังจากนี้ไปต้นไปคนที่ไม่เคยซื้อซ้ำก็อยากจะซื้อซ้ำละ เพราะว่าสินค้าเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วนะ แล้วยังไม่พอได้แอนอีก โอ้โหแบบมันสุดยอดอะอยากได้ทั้งแอนอยากได้ทั้งสินค้า และยังไม่พอได้รายได้ของคนใต้ล่าง และยังไม่พอนะครับ ยังได้ลุ้นโชคอีก กรณีที่มียอดการซื้อซ้ำเท่าไหร่ก็ตามบริษัทจะเอานำยอดซื้อซ้ำนำมาคูณ 5% แล้วนำแบ่งเป็น 2 รอบรอบละ 2.5% มีกติกาว่าใครก็ตามที่ซื้อซ้ำระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ไปลุ้นโชควันที่ 16 ซื้อสินค้าซ้ำระหว่าง 16 ถึง 31 ไปลุ้นโชควันที่ 1 ครับ นั่นคือวันหวยออกนั่นเองใช่ไหมเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ไปตรงกับเลขท้าย 3 ตัวรหัสของท่านเข้า เรียกว่าท่านถูกหวยได้เอง โอ้โหแบบได้กับได้อะได้สินค้าได้แอนได้รายได้ของคนใต้ล่าง ได้ลุ้นโชคอีกใช่ไหมไม่อยากลุ้นมันก็ถูกอย่างเงี้ย บางคนมันก็ถูกจริงๆนะ รางวัลนะครับ ถ้าเกิด 2.5% มันมากกว่า 50,000 ก็รับ 2.5% นั้นไป แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มากกว่า 2.5% น่ะก็แปลว่าวันหนึ่งมันมีโอกาสแซง 50,000 แน่นอนครับเนื่องจากคนมาซื้อซ้ำช่วยกันเยอะๆแน่นอน 50,000 อาจจะน้อยกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันตราบใดวันใดวันหนึ่งงวดใดงวดหนึ่งที่มันน้อยกว่า 50,000 ให้คุณรับ 50,000 ไปเลย1คนถูก1คนรับคนเดียวไปถูก2คนก็หารกันไปนะครับแล้วก็ยังมีรางวัล3ตัวหน้ารางวัลที่1 3,000 3ตัวท้ายรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1อีก 3,000 เหมือนกันนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับใครก็ตามที่เป็นตั้งแต่ LP กับ LPF เป็นต้นไปก็ยังสามารถรับเพิ่มเติมได้อีก 15,000 นั่นแปลว่าคนที่เป็น LP กับ LPF เนี่ยกรณีที่ถูกรับ 65,000 นะ3ตัวหน้าเป็น 5,000 3ตัวข้างเคียงเป็น 5,000 เหมือนกันถูก1คนรับ1คนถูก2คนก็รับกันไปอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นโปรโมชั่นแบบนี้อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นโปรโมชั่นเก่าของเดือนกุมภานะแต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันอยู่มีนาก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับอันนี้ก็อ่านไปคุยไว้ก่อนล่วงหน้านะ รูปภาพยังไม่มาเลยใส่ก่อนเลยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆเดือนไปนะครับนี่คือตำแหน่งของบริษัท อินดีม กรุ๊ปนะครับพี่ๆเห็นตารางแบบนี้ตำแหน่งเนี่ยจะขึ้นเร็วขึ้นนะปัจจุบันนะครับไม่เหมือนเดิมแล้วตำแหน่งแรกคือ Star นะครับตำแหน่งที่2 VIP Manager เนี่ยขออนุญาตในการคุยตั้งแต่บรรทัดที่2เป็นต้นไปคือตำแหน่ง VIP ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยว Star ค่อยคุยย้อนหลังมานะครับเนื่องจากมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ VIP ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลยระบุไว้ 30,000 บาท 30,000 บาทมาจากอะไร 30,000 บาทมาจากรายได้รายวันครับก็คือรายได้ cycle กับค่าแนะนำนี่แหละที่คำนวณกันทุกวันนำตัวเลขมาคิด 100% เต็มนะครับแล้วก็มีรายได้อีกข้อหนึ่งคือรายได้จากการที่มีคนใต้ล่างองค์กรซื้อสินค้าซ้ำแล้วเราก็จะได้20 บาท 40 บาท 60 บาท 100 บาทตรงนี้นำมาคิดแค่ 30% 2 รายได้รวมกันครบ 30,000 บาทครับนี่ครบ 30,000 บาทขึ้นตำแหน่ง VIP ทันทีขึ้นแล้วไม่ตกนะครับขึ้นแล้วขึ้นตลอดกาลนะครับจากนั้นมีข่าวดีอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆหลายคนที่อาจจะสมัครหลายกระเป๋าเช่นบางคนสมัคร3กระเป๋าดังนั้นบริษัทจะเอาทั้งหมดรายได้ทั้งหมด3กระเป๋ามารวมเป็นรหัสที่1ทั้งหมดนะหมายความว่ารหัส3รหัสเนี่ยก็จะรับรายได้เข้าโอนเข้าบัญชีปกติครับแต่แค่เอาตัวเลข3รหัสมารวมกันนะครับเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันแล้วถ้าเกิด3รหัสนี้มันมีรายได้มากกว่า 30,000 หรือ 30,000 เป๊ะขึ้นตำแหน่ง VIP ทันทีเลยเปรียบเสมือนคนที่1สมัคร1กระเป๋า ก็เท่ากับเดิน1ก้าวคนที่สมัคร3กระเป๋าก็เดิน3ก้าวก็จะขึ้นตำแหน่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีหลายกระเป๋านะนโยบายใหม่ก็คือเอามารวมกันทั้งหมดครับเพื่อที่จะได้ชิงการขึ้นตำแหน่งได้เร็วขึ้นนะครับหลังจากนั้นสะสม 30,000 บาทก็สะสมไปครบแสนเมื่อไหร่ก็ขึ้นตำแหน่ง Manager ไปสะสมครบ 300,000 บาทตำแหน่ง Director ไปสะสมครบ 500,000 ตำแหน่ง Executive ไปสะสม 800,000 บาทตำแหน่ง Executive Director ไปและเมื่อใครก็ตามสะสมครบ1ล้านบาทก็จะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านของอินดีมครับเวลาที่เราเป็นตำแหน่งมนุษย์เงินล้านอินดีมเราจะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเรียกว่ารายได้ All Sale เงิน all sale ประจำตำแหน่งนั่นเองครับเวลาเป็นมนุษย์เงินล้านแล้วสร้างคุณสมบัติซ้าย1คนขวา1คนจากการแนะนำตรงของเราให้เขาเป็นตำแหน่ง manager เราก็จะกลายเป็นคนที่รับเงินเดือนด้วยนะครับเรียกว่าเงิน all sale แหละปัจจุบันผมอยู่ตำแหน่ง10ล้านบาทนะครับคือตำแหน่ง Ambassador ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ย ก็รับรายได้เงิน all sale ประจำตำแหน่งเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเก็บ 200,000 น่าจะ 200,000 นะครับแต่ละเดือนนะ 200,000 บ้างแสนกว่าเก็บ 200,000 ตลอดนะครับดังนั้นรายได้ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับและเงินข้อนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีของเราในศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปเหมือนกันดังนั้นย้อนกลับไปถึงตำแหน่ง Star บรรทัดที่1 8,000 บาทจาก Star คืออะไรเงื่อนไขกติกาการเป็น Star ก็คือเริ่มต้นจากการที่ลงผังหรือสมัครครั้งแรกเลยนะครับเป็น LP หรือ LPF เป็นต้นไปแล้วสร้างรายได้ 8,000 บาทภายในระยะเวลา31 วันนับตั้งแต่วันที่ท่านสมัคร31 วันสร้างรายได้ 8,000 บาทโอ้โหต้องบอกว่าง่ายมากเลยนะแนะนำ LPF รหัสเดียวแทบจะได้อยู่แล้วครับใช่ไหมดังนั้นเนี่ยกรณีที่เราเป็น Star แล้วนะครับเมื่อรายได้เราครบ 8,000 บาทยังไม่ถึงกำหนดหมดเขต31 วันที่เราลงผังเนี่ยก็ให้แจ้งไปที่แอดมินแอดมินจะทำการตรวจสอบและถ้าเกิดเขายืนยันว่าเราเองเป็น Star เขาก็จะขอรูปเราเพื่อทำการประกาศเกียรติคุณครับดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นตำแหน่ง Star แล้วเราจะต้องทำการซื้อสินค้าซ้ำทันที200 PV ขั้นต่ำไม่ว่าท่านจะสมัครเดือนนี้เป็นเดือนแรกก็ตามนะครับเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตำแหน่ง Star ก็คือรับรายได้ All Sale Partnership Bonus หรือเรียกง่ายๆก็คือยอดขาย 1% จากรายได้ทั่วโลกนั่นเองครับนำมาแบ่งให้กับท่านด้วยดีไหมสร้างครั้งเดียวก็กิน Star ได้เลยตลอดชีวิตนะครับวิธีการง่ายๆนะครับตัวอย่างการสร้าง Star สมมติว่าวันนี้ลงไป3 LPF แบบนี้ก็จะได้ทั้ง LPF 3 กระเป๋านะครับได้ ANT 3คูณ3ด้วยนะแล้วยังไม่พอนะครับรหัสที่1ยังเป็น Star ด้วยนะครับนี่ไงง่ายไหมและการขึ้นตำแหน่งหลังจากนี้ก็จะง่ายขึ้นถ้าเกิด3รหัสเนี้ยมีรหัสเท่ามีรายได้เท่าไหร่ก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่จุดที่1เลยนะครับกลายเป็นขึ้นตำแหน่งง่ายด้วยนะครับอันนี้ก็คือการขึ้นตำแหน่ง Star และการตัดสินใจในการเปิดหลายกระเป๋าดีไหมสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าผมขอเข้ามาสัก1กระเป๋าก่อนได้ไหม1รหัสก่อนได้ครับเราไม่เคยห้ามใครว่าใครจะเปิดกี่กระเป๋าอยู่ที่การตัดสินใจของท่านและการบรรยายในครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นการชักจูงในการลงทุนทั้งหมดนะครับเพียงแค่ท่านเองจะต้องวิเคราะห์ตัวท่านเองนะครับถ้าเกิดเจอธุรกิจที่ดีและตัวเราก็มีความสามารถก็แนะนำว่าอย่าไปเปิดหลายอย่าไปเปิดกระเป๋าเดียวเพราะว่าดูตามรูปนี้เลยกรณีที่เราเปิด1กระเป๋าปรากฏว่าเราแนะนำเพื่อนมาแล้วก็คนข้างบนก็โยนลงมาด้วยเนื่องจากว่าเป็นแผน binary ติดตัวได้2คนโยนลงมาข้างล่างครับปรากฏว่าพอมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็มองว่าเฮ้ยมันเริ่มได้เงินจริงมันเริ่มเป็นไปได้นะครับเราก็เลยตัดสินใจมาเปิดกระเป๋าที่2และกระเป๋าที่3ตามรูปนี้เลยเป็นไงตัวเราก็ไปต่อเพื่อนของเพื่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวันนี้เราตัดสินใจเปิดก่อนเลยเป็นว่าเพื่อนของเพื่อนก็ต้องต่อเราดังนั้นการตัดสินใจในเวลามันสำคัญเพราะว่าไม่ว่าท่านจะลงในช่วงเวลาไหนชุดสมัครมันราคาเดียวกันครับและสิทธิประโยชน์มันก็คือสิทธิประโยชน์เดียวกันแต่สิ่งที่มันเรียกหายไปก็คือโอกาสนั่นเองใช่ไหมเราน่าจะได้เขามาต่อเราเรากลับไปต่อเขาอย่างเงี้ยก็คือตัดสินใจช้านั่นเองครับนี่คือองค์ประกอบนะครับ สำหรับช่องทางการทำทีมงานก็มีทั้งหมด 2 เส้นทางนั่นเอง หลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเส้นทางที่ 1 เรียกว่าออฟไลน์ครับออฟไลน์คือเจอกันเจอหน้ากันแล้วก็คุยกัน นัดกันเจอร้านกาแฟร้านอาหารอะไรก็ว่ากันไป ถามว่ารูปแบบเราสามารถใช้ออฟไลน์ได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีข้อห้าม ส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือออนไลน์ ออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยก็จะมี Channel นะครับมี YouTube Channel นะครับ กลุ่ม Line Facebook TikTok นะครับ Twitter Instagram เว็บไซต์ได้หมดเลยครับพี่ครับ วันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเลยนะ แล้วถามว่าวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ที่เราอาจจะไม่ต้องไปเจอกัน แต่อาชีพของเราก็ยังสามารถดำเนินกิจการไปได้แบบสบายๆ และก็รุ่งโรจน์ด้วยนะเพราะอะไร เพราะว่าคนส่วนมากก็อยากจะทำงานออนไลน์กัน และนี่คือออนไลน์ครับ ที่หลายๆคนก็มีอยู่ในมือ นั่นก็คือมือถือนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ก็สามารถทำได้เลยเห็นไหมง่ายไหมนะครับ ทีนี้เนี่ยระบบการที่เข้ามาใหม่ๆ วันนี้การเข้ามาฟังวันนี้เนี่ยไม่ใช่บอกว่าฟังครั้งเดียวแล้วมันจะเป็นเลยนะครับ การเข้ามาฟังครั้งนี้ครั้งเดียวมันเพียงแค่เกิดความมั่นใจว่ามันดีจริง แล้วถ้าเกิดมันดีจริงก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันครับ ก็จะมีเรื่องราวของการสอนด้วยระบบของทีมนี่ทีมก็จะมีระบบทีมด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นระบบกลางของบริษัทนะครับ บริษัทกลางของบริษัทระบบกลางของบริษัทเนี่ยอย่างนี้เนี่ยก็จะมีทุกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เราก็จะพบเจอผู้บริหารทั้งสองท่านนี้เลยนะครับ รวมพี่ๆผู้นำตั้งแต่ตำแหน่ง director เป็นต้นไป แปลว่าห้องนี้จะสอนตั้งแต่คนที่เป็นตำแหน่ง director เป็นต้นไป ก็คือตำแหน่ง 300,000 บาทนั่นเองครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนในซูมได้ทุกวันจันทร์เวลา 20:15 น.นี่คือสำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง director เป็นต้นไปนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับ ทุกวันอังคารเลย เวลา 20:15 น.นะครับสำหรับคนใหม่ที่สมัครมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ในกลุ่ม Facebook นะครับ เป็นกลุ่ม Facebook ซึ่งจะต้องมีการตอบคำถามขอรหัสสมาชิกชื่ออะไรพวกนี้ แล้วก็จะได้รับอนุมัติให้เข้าไปนั่งเรียนได้นะครับ อันนี้ก็มีการสอนกันทุกสัปดาห์เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น OPP ออนไลน์อย่างวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับ ทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะมีการ OPP ออนไลน์แบบนี้เลย แต่เนี่ยเป็นเพจส่วนตัวผมนะ ก็จะมีเพจของบริษัทด้วยนะครับ ซึ่งน้องเจมเองก็จะเป็นคนบรรยาย เป็นเจ้าที่ของบริษัทบรรยายไปนะครับ พี่ๆก็จะได้พบเจอทุกอาทิตย์เลยนะครับ มีข้อมูลอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไปดูได้นะครับ วันนี้ก็ไปดูได้นะ อินดีม Thailand นะครับ แล้วยังไม่พอบริษัทเองก็มีกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้พี่ๆหลายคนที่เข้ามาเนี่ยได้เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วแคมป์นี่เป็นแคมป์ที่ 6 จริงๆเราจะจัดปกติเราจะจัดที่ศรีดารีสอร์ทแล้วจะพบเจอกันใช่ไหมแต่ด้วยสถานการณ์โควิดระบาดหนักมากเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่มีอุปสรรคนะครับ วิธีการเรียนก็เป็นกลายเป็นเปลี่ยนแปลงจากการเรียนที่จะต้องไปเจอกันที่สีแดงสอบเปลี่ยนเป็นออนไลน์ซะเลยนะครับ พี่ๆครับแคมป์ครั้งที่6เนี่ยก็จะเริ่มมีการสอนกันตั้งแต่วันที่5ถึง6มีนา แต่ครั้งนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยราคาประมาณ499 บาทนะครับ ซึ่งพี่เองก็สามารถที่จะยื่นเรื่องไปที่ ไลน์แอดของบริษัทหรือเจ้าหน้าที่ได้เลยที่ไลน์แอดนะครับแล้วก็สามารถขอซื้อบัตรได้เลยนะครับก็ไปเรียนกัน2วันเต็มๆนะครับก็จะมีวิทยากรต่างๆเข้ามานั่งบรรยายแล้วก็สอนการเรียนรู้ต่างๆให้กับพี่ๆทุกคนได้มีความรู้แล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับและยังไม่พอนะครับเราเองก็ยังมีการจัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวเหมือนเดิมแต่ว่าจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับเที่ยวครั้งนี้เที่ยวที่มันดีฟผมเคยไปมันดีฟแล้วนะครับสุดยอดมากเที่ยวกับอินดีมกินฟรีอยู่ฟรีเขาเอาพี่ไปไว้ที่เกาะนะครับโดยที่พี่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยพี่ต้องกินฟรีทั้งเกาะเลยนะครับเงื่อนไขโปรโมชั่นตรงนี้นะครับตั้งแต่1มกราคมจนถึง30เมษายนปีนี้นะครับวิธีการทำคุณสมบัติกรณีที่เราเองเนี่ยเป็นต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกทั่วไปเป็น SP เป็นอะไรพวกนี้ก็คงจะต้องแนะนำ20 LPF แต่ถ้าเกิดใครเป็น LPF แล้วเป็น Star แล้วอะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำเพียงแค่13 LPF เองสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ครบแล้วก็ได้ไปมันดิฟแต่จะไปเมื่อไหร่ก็รอให้สถานการณ์มันปกติหรือว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับเรานะครับดังนั้นเราก็ทำสิทธิ์ไว้ก่อนเราก็จะได้ไปเที่ยวมันดิฟนะครับไปเที่ยวพร้อมกับผู้นำและก็ผู้บริหารและก็สมาชิกที่ทำคุณสมบัติผ่านนะครับเราก็มีโปรโมชั่นด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของบริษัท อินดีมกรุ๊ปทั้งหมดเลยนะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับบริษัท อินดีมกรุ๊ปที่เชื่อว่าใครก็ตามดูตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะตัดสินใจว่าธุรกิจนี้ดีจริงไหมนะครับแล้วถ้าเกิดดูแล้วมันยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังไปดูกันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับหรือกดการติดตามในช่อง YouTube ผมก็ได้นะก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่ทิ้งไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับพี่ๆหลายคนที่อาจจะดูแล้วสนใจก็ติดต่อมาได้เลยติดต่อคนแชร์ไปก็ได้ติดต่อใครก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจะติดต่อใครได้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเพียงแค่การเปิดโอกาสให้กับพี่ๆได้รู้ข้อมูลของบริษัทเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ